ผมบ่อยากเชื่อว่าได้จบบัญชีไหมครับ
<laughs> อาศัยประสบการณ์ครับเพราะว่าเริ่มเฮ็ดงัวมาตั้งแต่ปี45
ปาดเจ้าสามารถเพิ่นคือนิ่งคักทีเดียว
เราฝึกมากครับ
เดี๋ยวเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ได้
360เนาะ สวัสดีครับผม BAOKASET ครับครับผมมื้อนี้ผมอยู่ที่เวชอนงค์ฟาร์มนะครับผมเพิ่นทัก inbox มาหาผมเพิ่นบอกว่ามาถ่ายควายผมแน่ผมอยากลง YouTube ว่าซั่นเด้ครับเดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มเพิ่นเอามาอวดโฉมให้พี่น้องเบิ่ง360 องศาเลยนะครับตอนกำลังยางออกมากับแดดกับบ่มีอะไรเด้บัดนี้ <laughs> บ่เป็นหยังครับ
<laughs> แดดพดหนึ่ง
โอ้ครับ เชื่องเนาะหมอตุ้ยเนาะ
เชื่องครับ
โอ้อย่าไกลผมเลยครับผม
<laughs>
เห็นผมเห็นตัวใหญ่นี่
ขึ้นขี่ได้เลยครับอาจารย์
คืนขี้ก็ได้ว่าท่านโอ้โห
ครับผม
ครับพี่น้องครับ อ้าวเบิ้งครับให้เบิ้งสรีระครับเบิ้งครับ คักซ้ำไหนบัดนี้นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหแม่เพิ่นลงแว็กไปบ่นี่มันคืองามแต่ว่า นี่ครับพี่น้องครับโอ้โห อ่ะ
แป๊บเดียวลูก
แสดงว่า ผ่านการฝึกมาในแนวเนี่ยผมว่านะ
แมนครับ
นิ่งมากเลยครับ
เราสิฝึกได้จัดได้ครับผมอาจารย์อ่ะยืน
ครับผม เอามุมใดก็ได้ครับเดี๋ยวผมสิได้เบิ้งสรีระโอ้ไข่ก็งามครับพี่น้องครับสองหน่วยซ้ำกันเลย
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
นะครับ
ยืนดีๆยืนดีๆอ่ะยืน
คุณสามารถเดี๋ยว BAOKASET ขอ
ยืนครับ
อนุญาตถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เห็นแน่เนาะ
อ่ะถอยหลังไปจังหน่อยลูกถอยหลังไหน
นะครับหมอตุ้ยเพิ่นบอกว่าเพิ่น
ถอยหลังไหนลูก
หัวจะได้โชว์ของนี่แหละ
โอเค อ่ะยืนนะยืนนะ
<laughs> ของดี
ครับผม
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับสวัสดีหมอตุ้ยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมหมอตุ้ยครับแนะนำตัวหนะครับผม
ครับผมหมอตุ้ยนะครับพลชกรผู้เด่นใสนะครับเจ้าของเวชอนงค์ฟาร์มนะครับอยู่บ้านฮองฮีตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ตอนนี้ก็แดดแห้งสักหน่อยหนึ่งนะผมเป็นอย่างน้อยแต่ว่าให้เห็นสีเนาะ
ครับผม ได้ครับ
ด้านข้างซ้ายนี่ล่อๆนี่ผู้ใดคำแนะนำให้พี่น้องฮู้นะครับ
ครับ เจ้าสามารถได้ครับผมตัวนี้ลูกป่านสุรินทร์ครับผมครับแม่เขาซื้ออีเลียมครับผม
อ๋อส่วนสูงเพิ่นหลายไปไดครับนี่ครับ
ตัวนี้ครับ 165ครับ
165เซนนะครับพี่น้องครับตอนนี้มื้อนี้เพิ่นอายุจักขวบแล้วนี่
ครับผม ตอนนี้10 ปีครับจะเข้า11 ปี
10 ปีนะครับ10
ครับ
ปีแล้วแต่ว่าโอ้โห
แต่ยังคึก บึก
คึกแม่นบ่
ครับ
คือเจ้าของบ่ครับ
โอ้ แพ้ควายจังหน่อยครับ <laughs> เจ้าของหลังดอแล้วครับ
โอ้ย ยังบ่ทันสนิทกับหมอตุ้ยไปหยอกหมอตุ้ยแล้วบ่ได้เมื่อได้นี่
บ่เป็นอย่างครับผมอาจารย์
<laughs> เอาผมให้พี่น้องเบิ่ง360องศาครับ
ครับผมตัวนี้ผมเอามาจากฟาร์มหมอโตะนะครับบ้านแยงนะครับตำบลนาซีนวลอำเภอกันทราจังหวัดมหาสารคามครับ ตัวนี้ด้วยผมไปเห็นเล่าตะโดดแล้ว น้องเขาแบ่งให้ก็เลยได้เอามาครับหนึ่งสนีด้วยความสมส่วนไหมครับเราสีได้เง่า
ครับ ครับ
ครับเพราะว่า มันตัวนี้
ย่างได้ย่างได้บ่เป็นหยังครับ
ครับตัวนี้มันได้เง่าแล้วก็ บานนี้นี่ ด้วยผมไปเห็นลูกเห็นเต่าเล่าไหมครับ
อ๋อลูก
แม่นครับผมเห็นลูกเห็นเต่าเล่าเคยเว่าเล่นๆน้ำนองเล่าหลายเที่ยวแล้วครับ ผมเฝ้า3 ปีได้อาจารย์จังไดมา
<laughs>
เพิ่นบ่ใจอ่อน
ครับให้เพิ่นย่างมาเล่นแถวนี้ก็ได้ครับลงแดดพอดีเลย
ครับผม อ่ะ
โอ้ครับตัวยาวเนาะ
ครับผมได้เง่า
ผมอยากให้พี่น้องคิดจังซี่นะครับพี่น้องครับเบิ่งจะไดเบิ่งควายเนาะผมมองว่าความสูงมันบ่แม่นประเด็นดอก
ครับ
บางตัวสูง163 160แต่ว่าเขาสมส่วน
ครับผม
มันก็รูปหล่อบางตัวสูงอยู่ครับแต่ว่าจอย
ครับ
มันก็มีเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือสมส่วนครับของคุณสามารถ
สมส่วน ครับผม
ผลผลิตเพิ่นมีไปครับ
มีแล้วครับลูกเราตกออกมาหลายครับผม ครับ
อยู่กับหมอตุ้ยตัวนี้ก็มี
ตอนนี้ยังครับ
น้ำเชื่อ
ยังแต่ว่าน้ำเชื่อมีแต่ว่าผลงาน ไปติดต่อหลายโตแล้วแต่ว่ามันบ่ได้กันราคาเราดีดขึ้นไปคักลูกเรา ยังแม่นึงเนี่ยเกิดจากยังน้องส่งมาให้เบิ่ง
ครับ
เกิดจากแม่128 29บ่ถึง130 แต่ตอนนี้เราม่าน
ครับ
ขึ้น144ตอนนี้ไอ้โตลูกมันน่ะติดท้อง
อ๋อ ครับ
ครับม่านแล้วก็ ความสูงเดี๋ยวนี้ขึ้นไป144
ครับ
เขาให้ 200,000 กว่า
โอ้โห
เกิดจากแม่ 120บ่ถึง130เลยครับ
โอ้ครับอยากเห็นลูกคนนี้เนาะ
เนี่ยครับ เดี๋ยว
<laughs> พี่สามารถ
ผมจะเอาลงอัพไปให้เรื่อยๆครับ
อ๋ออยู่ในเฟซนี่นะของ
แมนครับ
เวทอนงเนาะ
แมนครับ
ผมเข้าไปซ่องอยู่ครับผม
ครับผม
ตอนแรกที่ผมเห็นผมก็คิดว่าเฮ้ยกาฬสินธุ์เท่ากับมีของดีตัวนี้ผมว่า <laughs> จังไดผมก็ต้องขออนุญาตเข้ามาสำรวจนะครับเนี่ยครับพี่น้องครับน้ำเชื่อเพิ่นขายเท่าไหร่ครับผม
ได้ครับ ครับตัวนี้ผมจำหน่ายน้ำเชื่อป๋าสามารถอยู่ที่ 3,000 ต่อ 12 หลอดครับ 10 แถม 2
อ๋อชุดละ 3,000 บาท
ชุดละ 3,000 10 แถม 2 ครับผม
12โดส
ครับ
เป็นอย่างต้องซื้อสามารถผมอยากหู
จริงๆแล้วเป็นจังซี่ครับควายตัวนี้ออกจากอำเภออาจสามารถ ผู้ว่าราชการจังหวัดคน ตะกอนนะครับ
ครับ
มันออกไปออกงานเพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้ เพราะว่ามันออกจากอำเภออาจสามารถเลยตั้งชื่อว่าเจ้าสามารถ
บ่แม่นไอ้เกี่ยวกับสามารถพยัคฆ์อรุณได้
บ่
อัน
ครับเราตีบ่แน่น
อุ้ยแต่ว่าเมียเราสาวเด้ครับ
โอ้ ครับผม
โอ้ครับนี่ครับพี่น้องครับให้เห็นเลยครับ
ครับ
เอาผู้ใดสนใจเนาะนะครับน้ำเชื่อขายดีนะครับ
ครับ ครับตอนนี้อยู่น้ำผม4 เดือนเบิดไป 2,000 โดสแล้วครับมีจองไว้อีก100
ครับ
กว่าโดสที่จะไปส่งเพิ่น
10 ปีคึกแล้วนะครับ
คือครับคุยกันกับอาจารย์นี่ได้ล่ะ
ขึ้นปุ๊บแล้วบอกอีรีบ่ครับ
ครับ ครับผม
โอ้โหพี่สามารถ
ถ้ามีเวลาผมจะกระแทกให้เบิ่ง <laughs> เราเร็ว
โอ้สุดยอดครับพี่สามารถครับ
แล้วก็เราเชื่องครับ
ครับมื้อนี้ก็
ครับผม
น่าจะเต็มอิ่มเนาะพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจจังไดนะครับสามารถโทรมาหาหมอตุ้ยนะครับหรือว่ามาพูดคุยเนาะ
ครับผม
หรือว่าสิแวะมาทักทายก็ได้เนาะ
แวะเขามาเรียนได้ครับบ่มีปัญหาหยังครับ
มากินน้ำเย็นมาอย่างเนาะครับ
คือเขามาได้ตลอดเวลา
ผมถามค่าตัวเพิ่นแหน่
ตัวเนี้ยผมเอามาบ่แพงด้วยน้องกระซ้ำน้องฮัก
ครับ
ขอเรามาขอใส่คำว่าขอสักครับ 250,000 นึง
ตอนปีใดครับ 250,000 นี่
บางปีใหม่โอ้ยก่อนปีใหม่ครับ
โอ้โหทำไมได้ถูกยังอ่ะ
เอาเรา
หักแข่งกัน
ซ้ำน้องฮักแมนครับเพราะว่า จริงๆเขาเจ้าให้
มีคนมาจีบบ่
มีคนมาให้หลายกว่านั้นแต่ถ้าพอเราบ่ขายให้เราบอกว่าถ้าอยู่น้ำโตกับซ้ำอยู่น้ำนองระวังสิ
โอ
เราก็เลยให้ผ้มมาที่เนี่ยปัญหาคือมันจึงขายบ่ได้เพราะว่าซ้ำพอหักเพิ่นก็ให้มาแล้ว
บ่ยอมขาย
บ่ยอมขาย ครับผม
เพิ่นมีคนมาจีบหมอตุ้ยบ่นี่เว้า
มีครับมีสองสามเจ้าอยู่
เพิ่นให้บ่
มีเจ้าสองเจ้าน่ะผมบ่เปิดราคาอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นให้400,000
ให้400,000 บ่แน่เด้พี่น้องเห็นคลิปนี่นะบ่แน่นะสิมีคนโทรมาจีบหมอตุ้ยได้นี่
ผมก็ ท่านใดต้องการหัวอาหารนะครับ ผมเปิดร้านหัวอาหารนะครับ ขายพวกหัวอาหารCK นะครับลูกน้ำนะครับ แล้วก็ของเคฟีดนะครับ ติดต่ออยู่ร้านอยู่ปากทางฮองฮี่นะครับถ้าพื้นเส้นทางอยู่จากอำเภอยางตลาดมาขอนแก่นนะครับ แล้วก็รับผสมเทียมนะครับพี่น้องในเขตพื้นที่อำเภอยางตลาดแล้วก็อำเภอกันทรวิชัยก็สามารถติดต่อได้เบอร์โทรนะครับ 0825348488 ครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับ 0910596688 ครับ เราสีลงขี้ตมด้วยครับ
อ้าวแล้วแต่เพิ่นครับผมเขาปิดคลิปแล้วครับหมอตุ้ย
เดี๋ยวลูก
ขอบคุณที่ตามเราชมคลิปครับหมอตุ้ยครับขอบคุณหลายๆครับผม
ผม ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับป๋าสามารถครับพี่น้องครับโอ้ครับรูปรอแล้วครับ
ขึ้นขี้ได้เด้ออาจารย์
ขึ้นที่ก็ได้วะ
เมนครับอย่าลงขี้ตมเด้อ
เอาหมอตุ้ยสิล่องวะ
เดี๋ยวผมขึ้น
โอ้เอาช็อตเด็ดครับพี่น้อง <laughs> ช็อตเด็ด
เนี่ยครับ ไปได้ครับ
โอ้ผมเชื่องอีหลีครับ
เราเชื่องครับหูครับ
สวยมากครับเนี่ยครับเขาวงเขางามครับ
อย่าลงขี้ตมเด้อ
เขาพระจันทร์
บ่เอาบ่เอา ไปทางพูดดู
โอ้แต่ว่าถ้าเฮาบ่คุ้นนี่เป็นตาย่านนี่แล้วเขาแหลมเป็ดเลย
เพราะว่าเราบ่อันนี้ครับบ่มีฟืดมีฟัดใส่
พี่น้องครับปิดคลิปแล้วครับมื้อนี้ครับ
ครับ
ก็ได้เห็นสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับ ที่บ่ได้ค่อยได้เปิดตัวใส่แล้วครับผม
ครับ
ครับ จากขอบคุณหลาย ๆ ที่หมอตุ้ยทักไปเนาะขอบคุณครับผมสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
สวัสดีครับ
เอาป๋าสามารถสวัสดีครับ ไปแล้วครับ
มาเด้อ